นางหลัน ลุงเขาจะได้ออกหรือไม่ได้ออก ป้าแปลงผักเขาจะพูดอะไรเนี่ย มึงไม่ต้องไปเชื่อเขาหรอก มึงเอาเวลาไปดูลูกมึงเถอะ ตอนนี้ลูกมึงตุยยัง ฮะ กูเห็นป้าแปลงผักเขาไลฟ์สดอยู่ในรถนี่ก็เขาก็ร้องเพลงนะ อยู่อย่างมีความหวัง ก็แค่นั้นเอง มึงก็ไปแปลความว่านะ โอ้ยนะครับนะ ว่าป้าแปลงผักเนี่ยนะครับนะ ยังมีความหวังที่จะให้พวยออกมา แล้วก็มีความหวังว่าที่จะชนะคดี หลันบอกว่าฝันไปเถอะนะ เออ มึงก็ยังมีความหวังว่าให้ทนายตั้มออกมา กูก็บอกว่าหวังไปเถอะ จริงปะหลัน นะครับ นี่ FC เข้าไปถามว่าลุงเป็นไงบ้าง ป้าก็ตอบว่า โอเค ถ้าป้าบอกว่าสบายดี ก็จะมีคนไปร้องเรียนอีก จริงปะ แกตอบว่าโอเค กูหลันก็บอกว่า นะ สิ่งที่คุณพูดกันเนี่ย คุณอย่ามาโทษคนอื่น สิ่งที่พวกคุณที่มันเกิดขึ้นเพราะคุณพูดกันเอง พวกคุณทำเรื่องกันเอง พวกคุณสร้างเรื่องกันเอง นะ ก็เลยมีคนไปร้องเรียน นะ หวังไปเถอะว่าพวยมันจะได้ออก หลัน หลันฟังนะ นะ เขาจะได้ออกหรือเขาไม่ออก มันก็เป็นเรื่องของเขา มันก็เป็นความหวังของเขา สมมติผัวมึงติดคุกอย่างเงี้ย แล้วมึงไปเยี่ยมผัวมึงเนี่ย มึงไปสู้คดีให้ผัวมึงเนี่ย มึงหวังไหม มึงหวังปะ หวังให้ผัวมึงออกจากคุกปะ มึงก็ต้องหวังเหมือนกันจริงปะ หรือมึงจะหวังให้ผัวมึงอยู่ในคุกไม่ให้ออกมาเลย ฮะหลัน ป๋ามึงเนี่ย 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 ที่ทุกวันนี้งานการไม่ทำนอนแก้ผ้าอยู่ในบ้านเนี่ย ใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวเนี่ย เกาะเงินภาษีของประเทศเนี่ย กูถามมึงเนี่ยหลัน จริงปะ เพราะฉะนั้นสมมติว่าผัวมึงโดนจับติดคุก มึงก็ต้องช่วยผัวมึง จริงปะ มึงก็ต้องมีความหวังจริงปะ เออ แล้วการที่ป้าแปลงผักมีความหวังแล้วมันเป็นยังไงอะ ทุกคนมีความหวังหมด เออ เพราะมันยังมีศาลนึงนี่ จริงปะ <coughs> จริงไหม จริงไหมครับ FC ทุกคนมีความหวังนะครับ ป้าแปลงผักก็ไม่ได้พูดอะไรนะ แกก็ร้องเพลง ก็ร้องเพลงของเขาอะ อะไรมีวงมีหวัง แกก็ร้องเพลงของเขา แล้วมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย อาการเป็นไง ฮะ นะครับ มึงยังหวังให้ทนายตั้มออกมาเลย ผมจะช่วยทนายตั้ม ช่วยทนายตั้ม หวังให้ทนายตั้มออกมา มึงก็ยังหวังเลยเห็นปะ เพราะฉะนั้นก็เขาก็ยังอยู่มีความหวังนะสามีเขา จริงปะ เออ ฝากให้คิด เวร นะครับมึงเอาเวลาไปดูลูกสาวมึงว่าตอนนี้ลูกสาวมึงเป็นยังไงบ้างนะครับ ไอ้ส่วนเรื่องพ่อพระเอกหรือลุงจะออกหรือไม่ออกเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของเขาเขาก็มีสิทธิ์อัปเดตให้ FC เขาฟัง มึงไม่อยากฟังมึงไม่ต้องเข้าไปฟังสิหลัน มึงเอาเวลาไปอัปเดตลูกมั่งไงลูกมึงตุยยัง ได้ข่าวว่าป่วยหนักลูกมึงตุยยังฮะ เครียดเหรอ ฮะได้ข่าวว่าเครียด ฮะ มึงนี่หางานให้ลูกมึงตลอด ทุกงานต้องให้ลูกมึงโดนตลอด จริงปะ หางานให้ลูกมึงโดนจังเลย แล้วหรือสุดท้ายเป็นไงลูกมึงโดนมึงช่วยลูกมึงได้บ้างเนี่ย ฮะแปลงที่หนึ่งเป็นไง แปลงที่หนึ่งเป็นไง แปลงหนึ่งก็ ที่ตรงนี้นะคะไอ้ขาหมูนะคะ มันทำคอนเทนต์นะคะ <coughs> ที่ตรงนี้เป็นที่ <coughs> ที่เข้าร่วมโครงการคสช.ค่ะ นะคะ เข้าร่วมโครงการคสช.ค่ะสุดท้ายเป็นไง คอนเทนต์ป่ะล่ะ คอนเทนต์ป่ะล่ะ มึงตอนนี้มึงออกมาตอบผู้ใหญ่ใจดีเรื่องเงินเนี่ยตอนแรกบอกว่าไงครับ เงินมี200,000เขาเอามาเปิดเขาบอกมีเป็นล้าน เขาก็มาเปิด200,000เขามาเปิด200,000เขาเปิดให้แล้วนะ เขาก็มาเปิด500,000 500,000ก็มา900,000ฝ่ายังไม่เปิดไม่หมดอีก อันนี้ก็บิดไปเรื่อยไปไม่เป็น ไปไม่เป็น เมื่อลูกตัวเองถูกแฉไปไม่เป็น นะ แล้วมึงก็ อะไร มึงก็พูดมึงก็ยอมรับเองรับสารภาพเอง ในไลฟ์สดว่า ไอ้ไก่ตาฟางกับลูกมึงเนี่ยนะ สิ่งเขาจะรักกันเขาก็ไม่ผิด เห็นป่ะ คือมึงพลาดเองหมดเลยหลัน มึงออกมาเปิดโปงลูกมึงเองหมดเลยตอนนี้ลูกมึงเครียด นะครับ นะครับหลานเอ้ย ช่องจะปิวเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยหลานเอ้ย เข้าใจปะอย่าหยุดหาตีนให้ลูกมึงเหอะ หลาน มึงเบาได้มึงเบาหลานเชื่อกูดิ นะ เบาได้เบาหยุดได้หยุด นะหลานนะ ฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วยหลาน หลานเบาได้หลานเบา นะครับ อะไรที่หลานเบาได้หลานเบา หลานอย่าเยอะเข้าใจปะพ่อพระเอกเนี่ยกับแม่นางเอกเขาต้องมีความหวังผัวเขาติดคุกอ่ะเมียก็ต้องหาทางสู้ ให้ลูกให้ผัวออกมา เขาต้องหาทางสู้ให้ผัวเขาชนะมันเป็นเรื่องปกติ แต่มึงล่ะไม่ปกติ เข้าใจไหมหลาน ว่างๆไปหาหมอตรวจสุขภาพจิตบ้างนะ จิตป่วยหรือเปล่าเนี่ยกูก็งงกับมึงแล้ว จิตป่วยหรือเปล่าหลัน หลันตอบสิ ฮะ จิตป่วยหรือเปล่าหลานเอ้ย นะครับ ฝากไว้หลานคิดด้วยในนิทานเรื่องนี้นะ อะไรที่มึงเบาได้ มึงก็เบาซะ อย่าไปหาตีนให้ลูกมึงบ่อย เข้าใจปะ มันไม่ดีหรอก การที่ไปหาตีนให้ลูกมึงอะ มันทำให้ลูกมึงอะนะครับ เจอแต่ปัญหา ทุกวันนี้ผูกคอตุยแล้วบ้าง ทุกวันนี้ป่วยหนักกันนะครับ ดูลูกมั้งไหมนะครับ สนใจลูกมั้งไหม ฮะ โธ่ จับผิดเดี๋ยวนี้นะคะ บ่าวมืดนะคะ บ่าวมืดอย่างนั้น บ่าวมืดอย่างนี้นะคะ บ่าวมืดอย่างนั้น บ่าวมืดอย่างนี้นะคะ ทำไมอะ ฮะ ทำไม นะครับ อะไรที่มึงเบาได้ มึงควรที่จะเบา นะ หลัน โทรหาลูกยัง ลูกตุยแล้วหรือยัง หลานโทรหาลูกยัง หืม หลานโทรหาลูกนะ ว่าลูกตุยแล้วหรือยัง เข้าใจปะ เออ ตอนนี้เขาได้ข่าวว่าอาการหนัก ป่วยหนัก เครียดนะครับ เครียด ยูทูบเบอร์ทิ้งกันหมด ไม่มีใครเอาแล้ว ใช่ปะล่ะ เออ ฝากไว้ให้คิดพิจารณาไว้หลานนะ อะไรที่มึงเบาได้ มึงก็เบาไว้หลานเว้ย เข้าใจปะ ถ้ามึงยังขืนทำแบบนี้อยู่นะ กูบอกเลยว่า ลูกมึงอะตุย สร้างแต่เรื่องหาแต่ตีนให้ลูกมึงนะครับ เนี่ย สรรพากรเนี่ย กูก็จัดให้มึงอีก มึงก็หาเรื่องให้ลูกมึงอีก ออกมาท้าทายอีก เป็นไงอะ ท้าทายไม่หยุดไม่หย่อนเลย สุดท้ายเป็นไง ใครโดน ลูกมึงโดน หลาน